สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพลซ่านะคะ วันนี้นะคะแพลจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง ทิงเกอร์เบล กับตำนาน เนเวอร์บีส ค่ะ เป็นเรื่องราวของฟอน นางฟ้าแห่งสัตว์ที่บังเอิญไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่แสนประหลาด ทั้งตัวใหญ่และน่ากลัว จนเธอและเพื่อนๆได้พบกับเรื่องราวที่แสนวิเศษ เรื่องราวเริ่มต้นที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่แสนสวยงามของเนเวอร์แลนด์ อยู่ๆก็ได้มีดวงดาวสีเขียวคล้ำพุ่งตกลงมา แสงสีเขียวของมันเปล่งประกายมาก จนเหล่านางฟ้าในพิกซี่ฮอลโลต้องหันไปมอง ซึ่งการมาของดาวดวงนี้ก็ได้ทำให้สิ่งมีชีวิตบางสิ่งตื่นขึ้นจากการหลับไหล วันต่อมา ฟอนนางฟ้าแห่งสัตว์ก็ได้สร้างปัญหาให้กับพิกซี่ฮอลโล พอเธอดันไปช่วยลูกเหยี่ยวและแอบนำเข้ามาในพิกซี่ฮอลโลจนทำให้แม่เหยี่ยวบินเข้ามาจู่โจมทำร้ายนางฟ้า เหล่านางฟ้าและเพื่อนๆของเธอต่างบินหนีกันจ้าละหวั่น โชคดีที่ทหารนางฟ้าที่นำโดยนิกเข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทัน แล้วลูกเหยี่ยวก็ถูกจับ ฟอนจึงรีบวิ่งมา และบอกให้ทุกคนใจเย็นๆก่อน นิกก็บอกให้ฟอนหลบไป แล้วราชินีก็ตรงเข้ามาถามนิกว่าทุกคนไม่เป็นไรนะ นิกก็ตอบว่าค่ะ ราชินีครั้งนี้ และบ่นว่าหม่อมฉันจะปกป้องทุกคนได้ยังไง ในเมื่อฟอนชอบพาสัตว์อันตรายเข้ามาในพิกซี่ฮอลโล ครั้งก่อนก็หนูกับงู ทิงเกอร์เบลจึงบินมาช่วยฟอน เธอบอกราชินีว่าฟอนแค่เป็นคนใจกว้างนะเพคะ ราชินีจึงเดินมาตักเตือนฟอน ฟอนก็เข้าใจดี และสัญญาว่าจะไม่ทำผิดกฎอีก แล้วเธอก็ปล่อยลูกเหยี่ยวให้เป็นอิสระ วันต่อมาฟอนก็ทำงานของเธอตามปกติ และสักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงคำรามที่แปลกประหลาด ดังก้องออกมาจากป่า เธอจึงบินตามเสียงไปอย่างสงสัย พอบินเข้าไปในป่า เธอก็เห็นถึงความผิดปกติ แถมยังเจอเศษขนสีขาว เธอจึงนำมันขึ้นมาดู แล้วเธอก็สังเกตว่า ตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่ท่ามกลางรอยเท้าที่ใหญ่มาก เสียงของสิ่งมีชีวิตลึกลับก็ร้องดังออกมาไม่หยุด ฟอนจึงบินตามรอยเท้าไป จนเธอได้พบกับถ้ำที่เปล่งเสียงคำรามดังออกมาอย่างกึกก้อง ฟอนค่อยๆบินเข้าไปสำรวจ ภายในถ้ำทั้งมืดและน่ากลัว แล้วฟอนก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งตัวใหญ่ยักษ์และมีขนสีขาวลายดำ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอก็บินมาตรงด้านหน้าของสิ่งมีชีวิตนั้น แล้วเธอก็ได้เห็นว่าเท้าของมันถูกหนามตำอยู่ ด้วยความที่เธอรักสัตว์ เธอจึงรวบรวมความกล้าเข้าไปช่วยดึงหนามออก แต่เมื่อเธอแตะไปที่หนาม สัตว์ตัวนั้นก็หันหน้ามาหาเธออย่างไว ดวงตาสีเขียวพร้อมฟันที่แหลมคมก็ได้จ้องมาที่เธอ ฟอนจึงขยับถอยหนี และพยายามคิดหาวิธีเอาตัวรอด ทั้งจะแกล้งตาย ทั้งจะทำตัวแข็ง แต่แล้วสัตว์ตัวนั้นก็คำรามออกมา จนเธอปลิวออกจากถ้ำ เสียงคำรามของมันได้ดังจนมาถึงที่ทหารนางฟ้าอยู่ พวกเธอจึงเกิดความสงสัยและเริ่มออกไปไล่ถามข้อมูลจากนางฟ้าแห่งสัตว์ แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร จึงแนะนำให้ทหารนางฟ้าลองไปถามฟอนดู ในด้านของฟอน เธอนั้นก็ไม่ยอมแพ้ เธอได้แอบเฝ้าดูและพยายามช่วยสัตว์ตัวนั้น แล้วเธอก็ได้เห็นว่ามันกำลังรวบรวมหินสีน้ำตาลอยู่ ฟอนจึงคิดวิธีช่วยออก เธอได้ใช้หินสีน้ำตาลล่อให้สัตว์ตัวนั้นยืนขึ้น แล้วเธอก็ช่วยดึงหนามออก เมื่อดึงออกสัตว์ตัวนั้นก็ร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ฟอนก็พยายามจะบินหนี แต่ขาของเธอก็ดันติดกับเถาวัลย์ที่ถูกหินทับอยู่ สัตว์ตัวนั้นก็ตรงมาหาฟอน ฟอนจึงพูดอย่างสั่นกลัวว่าฉันแค่พยายามจะช่วย แต่แล้วสัตว์ตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเธอ มันได้คาบหินและเดินออกไป ฟอนจึงรู้สึกแปลกใจ แล้วเธอก็เริ่มศึกษาสัตว์ตัวนั้น ถึงเธอจะทะเลาะกับความคิดของตัวเองก่อน ว่าจะแหกกฎดีไหม แต่แล้วเธอก็ทำตามเสียงหัวใจของเธอ เธอตามดูการกระทำของสัตว์ตัวนั้นทุกย่างก้าว และเดาการกระทำของมัน สัตว์ตัวนั้นก็เหมือนจะสร้างอะไรสักอย่าง มันได้รวบรวมหินสีน้ำตาลไว้ และเคี้ยวหญ้าอะไรสักอย่างกับน้ำลายให้เหนียว เพื่อใช้เป็นกาวต่อหินให้ติดกัน แล้วฟอนก็กลับมาที่บ้าน เพื่อเก็บของที่จะใช้ศึกษาสัตว์ตัวนั้น สักพักหนึ่งนิกก็มาหาเธอ นิกได้กล่าวถามเธอเรื่องเสียงคำราม ฟอนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และพยายามแถไปเรื่องอื่น จนนิกโมโห แล้วเธอก็บอกฟอนว่า ฟังนะ เจ้าสิ่งนี้อาจเป็นอันตรายต่อพิกซี่ฮอลโล ถ้าเธอรู้ว่าเป็นตัวอะไร ก็บอกฉันทันที ฟอนก็ถามว่า แล้วเธอจะทำอะไรกับมัน นิกก็ตอบว่า งานของฉัน แล้วก็บินออกไป ฟอนจึงพูดเบาๆว่า ฉันก็เหมือนกัน แล้วเธอก็เก็บของต่อ และบินตรงไปหาสัตว์ตัวนั้น เธอเริ่มศึกษามันอย่างจริงจัง ทั้งวัดขนาด ทั้งลองปลอมตัวเป็นพวกเดียวกับมัน เธออยู่กับสัตว์ตัวนั้นทั้งวันทั้งคืน เธอพยายามอย่างมาก จนเธอได้เห็นว่าสัตว์ตัวนั้นชอบแสงสีทองของผงพิกซี่ และพวกเขาก็เริ่มเข้ากันได้ สัตว์ตัวนั้นเหมือนจะเริ่มเปิดใจให้ฟอน เช้าวันต่อมาสัตว์ตัวนั้นก็มาปลุกฟอน ฟอนก็ได้เห็นเสาสีน้ำตาลที่มีรูปร่างสมบูรณ์ ฟอนก็งงว่านี่คืออะไร มีไว้ทำไม แล้วสัตว์ตัวนั้นก็ใช้หางตวัดไปจับฟอนลงมา และพาเดินออกไป ฟอนก็พูดจ้อกับมันไม่หยุด จนมันเริ่มหงุดหงิด แล้วฟอนก็ตั้งชื่อให้สัตว์ตัวนั้นว่ากราฟ แล้วกราฟก็ทำท่าทางว่าจะสร้างเสาหินจุดใหม่ ฟอนที่พอจะเดาได้จึงช่วยกราฟทำงาน เธอได้โปรยผงพิกซี่ใส่หินให้ลอยขึ้นมา แล้วกราฟก็ชวนมันไปที่กองหิน พวกเขาช่วยกันทำงานอย่างสนุกสนาน แต่แล้วพวกเขาก็บังเอิญทำหินปลิวลอยไปทางทุ่งดอกทานตะวัน ฟอนก็ตะโกนให้นางฟ้าพืชสวนหลบ นางฟ้าพืชสวนจึงรีบหลบ แต่มันก็ได้ทำลายทุ่งดอกทานตะวันจนเสียหาย แล้วทหารนางฟ้าก็ตรงมาสอบสวน แล้วนางฟ้าพืชสวนจึงพูดถึงฟอนที่ช่วยตะโกนบอกให้พวกเขาหลบ ฟอนที่เห็นท่าไม่ดีจึงหันมาบอกกราฟว่าเราต้องไปกันแล้ว แต่เมื่อเธอหันมากลับไม่เจอกราฟ เธอจึงรีบบินออกไปตามหากราฟ จนบินไปชนกับมันเข้า แล้วเธอก็บอกให้กราฟรีบหนี แต่กราฟก็ไม่สนใจเธอและทำงานต่อ ฟอนจึงหลอกล่อกราฟด้วยการเล่นเกมไล่จับนางฟ้า แล้วทหารนางฟ้าก็บินมาจนเจอกับสารเหนียวที่มาจากกราฟและเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่พวกเขาจึงบินขึ้นฟ้าไปสำรวจจนได้ไปเจอกับกราฟนิกจึงสั่งการให้จัดการกราฟด้วยผงราตรีเหล่าทหารก็เริ่มจัดการแต่ฟอนก็พยายามช่วยกราฟไว้จนเธอสามารถช่วยกราฟหลบหนีได้นิกที่เจ็บใจที่เธอจับมันไม่ได้จึงกลับมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสัตว์จนเธอได้บังเอิญเห็นรูปกราฟที่เทวดารักการอ่านกำลังศึกษาข้อมูลอยู่เธอจึงให้เขาบอกทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้ในด้านของฟอนเธอก็ได้ตัดสินใจแนะนำกราฟต่อเพื่อนๆทุกคนเมื่อทิงเกอร์เบลและเพื่อนๆเห็นก็ตกใจกันใหญ่และพวกเขาก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับกราฟฟอนก็พยายามตอบเท่าที่รู้แล้วก็บอกว่าฉันจะพากราฟไปหาราชินีเพื่อบอกว่ากราฟนั้นไม่เป็นอันตรายและพวกเขาก็ช่วยฟอนพากราฟบินตรงไปหาราชินีแต่เมื่อฟอนเข้าไปหาราชินีเธอกลับพบว่านิกอยู่ที่นั่นนิกได้มาบอกเรื่องกราฟที่เป็นอันตรายต่อพิกซี่ฮอลโลกับราชินีฟอนที่เห็นท่าไม่ดีจึงพยายามทำท่าทางบอกทิงเกอร์เบลที่รออยู่ข้างนอกว่าให้พากราฟออกไปทิงเกอร์เบลจึงบอกเพื่อนๆว่าพากราฟกลับไปที่ป่ายกเลิกภารกิจขณะเดียวกันนิกก็ได้บอกราชินีว่าดาวหางที่มาที่นี่ในคืนก่อนมันเคยมาที่นี่เมื่อ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ปีก่อนแต่ละครั้งที่มันมามันจะปลูกชีพเนเวอร์บีทขึ้นแล้วมันจะสร้างเสาหินสี่ต้นแทนแต่ละฤดูของพิกซี่ฮอลโลหลังจากนั้นเมฆสีเขียวก็จะปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็จะกลายร่างจากนั้นพายุสายฟ้าก็จะกลืนกินพิกซี่ฮอลโลฟอนที่ฟังอยู่ก็ตกใจแล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นว่ากราฟกำลังส่องดูเธออยู่ซึ่งทิงเกอร์เบลและเพื่อนๆก็พยายามพากราฟไปแต่มันก็ไม่เป็นผลเพราะกราฟนั้นรอฟอนอยู่ฟอนจึงรีบหาอะไรมาบังหน้าต่างไว้แบบเนียนๆกราฟยังได้จามออกมาจนทำให้ทิงเกอร์เบลและเพื่อนๆจมอยู่ในน้ำลายแต่โชคดีที่ยังพาหลบได้ทันแล้วทิงเกอร์เบลและเพื่อนๆก็ช่วยกันโปรยผงพิกซี่ใส่กราฟเพื่อพามันบินกลับไปกราฟก็บินเล่นอย่างสนุกแล้วฟอนก็บินตามมาทิงเกอร์เบลกับเพื่อนก็ถามฟอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นฟอนก็เล่าไปขำไปถึงเรื่องที่นิกบอกกับราชินีแต่พอเพื่อนๆเธอได้ยินก็ต่างอึ้งกันหมดฟอนจึงถามว่าพวกเธอคงไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรอกนะทุกคนก็ต่างหลบสายตาเธอฟอนจึงพูดอย่างเศร้าใจว่าฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ตำนานว่าไว้ทิงเกอร์เบลจึงบินมาใกล้ฟอนแล้วพูดว่าถึงแม้เธอจะคิดถูกแต่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเขานะฟอนจึงตัดสินใจจะหาที่อยู่ใหม่ให้กราฟพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันเป็นคืนสุดท้ายแล้วฟอนก็หลับไปแต่อยู่ๆดวงตาของกราฟก็ได้เบิกกว้างขึ้นมันได้เห็นเมฆสีเขียวลอยมาไกลๆแล้วแววตาของกราฟก็ได้เปลี่ยนไปเป็นร้ายกาจเช้าวันต่อมาฟอนตื่นขึ้นมาไม่เจอกราฟเหล่านางฟ้าก็เริ่มสังเกตเห็นเมฆสีเขียวทิงเกอร์เบลยังเห็นทหารนางฟ้าเตรียมอาวุธและบินออกไป ทิงเกอร์เบลจึงนำเรื่องนี้มาบอกฟอนแล้วถามฟอนว่าบอกฉันสิเธอพากราฟหนีไปแล้วใช่ไหมฟอนก็ตอบว่าดูเหมือนฉันจะคาดกับกราฟแล้วทิงเกอร์เบลก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วฟอนก็นึกได้ว่ากราฟต้องสร้างเสาขึ้นมาอีกสองแห่งคือตรงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวเธอได้ขอร้องทิงเกอร์เบลจนทิงเกอร์เบลยอมช่วยทิงเกอร์เบลจึงรีบตรงไปตรวจดูที่ฝั่งฤดูหนาวในด้านของกราฟนั้นมันได้ลงมือสร้างเสาที่ฤดูใบไม้ผลิจนเสร็จอย่างรวดเร็วและรีบตรงไปที่ฤดูหนาวจนฟอนที่บินมาเห็นเสาถึงกับอึ้งแล้วฟอนก็แอบทำกิ่งไม้หักไปทางฤดูร้อนเพื่อหลอกเหล่าทหารนางฟ้าแต่นิกก็ไม่หลงกลนิกรีบบินตรงไปทางฤดูหนาวกราฟนั้นได้สร้างเสาที่ฤดูหนาวจนสำเร็จแล้วทิงเกอร์เบลก็ตามไปจนเจอกราฟแล้วเธอก็ถูกกราฟใช้หางทำร้ายจนตัวปลิวลอยไปฟอนที่มาเห็นทิงเกอร์เบลนอนสลบอยู่ตรงพื้นจึงต่อว่ากราฟไปว่านายทำอะไรลงไปทันใดนั้นสายฟ้าก็ผ่าลงมาที่เสาฤดูหนาวเขาของกราฟจึงค่อยๆงอกขึ้นมาต่อหน้าฟอนแล้วกราฟก็วิ่งออกไปฟอนก็รีบพาทิงเกอร์เบลมาหานางฟ้าเยียวยาโชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรมากเพื่อนๆทุกคนก็โล่งใจแต่ฟอนนั้นรู้สึกผิดมากเธอได้บินมาหากราฟเพื่อที่จะคุยให้รู้เรื่องกราฟก็แสดงท่าทีอ่อนโยนกับฟอนแต่แล้วทหารก็ยิงตะข่ายมาใส่กราฟพร้อมทั้งปาผงราตรีใส่กราฟก็มองฟอนด้วยสายตาที่อ้อนวอนแล้วมันก็หลับไปฟอนจึงรู้สึกเศร้าใจในการกระทำของเธอเพราะเธอนั้นได้เป็นคนวางแผนนี้เองเธอร้องไห้ออกมาอย่างโศกเศร้าขณะเดียวกันเมฆสีเขียวก็ได้เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนจะปกคลุมพิกซี่ฮอลโลไว้ได้หมดสายฟ้าก็เริ่มผ่าลงมาที่เสาทั้งสี่ต้นนิกเห็นท่าไม่ดีจึงตั้งใจจะทำลายเสานั้นในด้านของทิงเกอร์เบลเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็มีท่าทางกระวนกระวายใจและพยายามตามหาฟอนแล้วฟอนก็บินตรงเข้ามากอดเธอฟอนพูดกับทิงเกอร์เบลว่ากราฟเป็นอย่างที่นิกพูดจริงๆทิงเกอร์เบลจึงบอกว่าไม่ฟอนเขาช่วยฉันไว้เขาได้ช่วยผลักฉันให้หลบต้นไม้ที่กำลังจะโค่นถ้าเขาไม่ผลักฉันฉันคงตายไปแล้วฟอนจึงเริ่มเข้าใจและพูดว่าแต่ฉันกลับหักหลังเขาเธอจึงอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เธอทำฟอนและเพื่อนๆจึงได้ตรงไปช่วยกราฟออกมาเมื่อกราฟออกมาได้ด้วยฤทธิ์ของผงราตรีจึงทำให้สายตาของกราฟนั้นมองไม่ค่อยเห็นเห็นได้เพียงแต่ละอองแสงนางฟ้าแบบลางๆแล้วสายฟ้าก็ผ่าลงมากราฟจึงใช้เขาช่วยรับมันไว้ทันใดนั้นลายสีดำของกราฟก็ได้เปล่งแสงสีฟ้าออกมาปีกของกราฟก็ได้งอกขึ้นมากราฟจึงบินขึ้นฟ้าไปสายฟ้าก็ได้หายไปพร้อมกับลายที่เปล่งแสงได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกคนต่างมองด้วยความตะลึงฟอนจึงเริ่มเข้าใจว่าที่จริงแล้วกราฟไม่ได้จะทำลายนางฟ้าแต่เสานั้นมีไว้ล่อสายฟ้าเพื่อที่เขาจะได้ตามเก็บมันไว้ได้แล้วกราฟก็มีสีท่าที่แปลกไปฟอนจึงเดาท่าทางกราฟและเข้าใจว่ากราฟจะไปที่เสาล่อสายฟ้าฟอนจึงตัดสินใจช่วยเพื่อนๆก็พยายามห้ามฟอนไว้แต่ฟอนก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วฟอนก็บินนำทางกราฟไป เมื่อไปถึงเสา กราฟก็รวบรวมสายฟ้าไว้ที่เขา จนมาถึงจุดสุดท้าย นิกกลับโยนหินมาทำลายเสาต่อหน้าต่อตา สายฟ้าที่รวบรวมมาได้ จึงแตกกระจายหมด เศษหินยังได้ชนเข้ากับกราฟ จนกราฟร่วงตกลงไป ฟอนก็ถามนิกว่า เธอทำอะไร นิกก็ตอบว่าปกป้องพิกซี่ฮอลโลไง ฟอนจึงอธิบายว่ากราฟไม่ได้จะทำลายนางฟ้า แต่เขาจะช่วย แต่ก็ไม่ทันแล้ว เมฆสีเขียวได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับพายุสายฟ้าที่บ้าคลั่ง สายฟ้าได้ผ่าลงมาใส่นิก กราฟจึงมาช่วยเธอไว้ จนเธออึ้ง นิกจึงเริ่มเข้าใจ และรู้สึกผิด แล้วฟอนก็เรียกสตินิก และบอกให้เธอพานางฟ้าทุกตนไปอยู่ในที่ปลอดภัย แล้วฟอนก็รวบรวมความกล้า บินนำกราฟขึ้นไปบนท้องฟ้า สายฟ้าทั้งหมดก็ได้ผ่าลงมา และถูกรวบรวมไว้ที่กราฟ แล้วกราฟก็บินเข้าไปตรงกลางพายุ จนเกิดแรงระเบิดที่รุนแรงขึ้น เมฆสีเขียวจึงหายไปหมด เมื่อเหล่านางฟ้าเห็นร่างของฟอนและกราฟตกลงมา พวกเขาจึงรีบบินตรงเข้าไปช่วย แล้วกราฟก็สะบัดปีกที่เสียหายออก สายตาของมันก็กลับมาเป็นปกติ เมื่อกราฟเห็นฟอนสลบอยู่ มันก็ตรงเข้าไปหาฟอน กราฟมองฟอนอย่างเศร้าใจ เพื่อนของฟอนที่ดูอยู่ก็ร้องไห้ออกมา กราฟพยายามสะกิดให้ฟอนตื่น แต่ฟอนก็ไม่ยอมตื่น กราฟจึงใช้สายฟ้าอ่อนๆกระตุ้นเธอ จนฟอนกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง กราฟจึงคำรามออกมาอย่างดีใจ เหล่าเพื่อนนางฟ้าก็ต่างเข้ามายินดี หลังจากนั้นนางฟ้าทุกตนก็รู้ความจริงเกี่ยวกับตำนานแห่งเนเวอร์บีส ฟอนได้เขียนบอกเล่าถึงตำนานของเนเวอร์บีสใหม่ ว่าเขาเป็นองครักษ์ผู้กล้าหาญของพิกซี่ฮอลโล กราฟจึงได้กลายเป็นที่ยอมรับ และเป็นที่รักของเหล่านางฟ้า แล้วกราฟก็หาออกมา ฟอนจึงบินเข้าไปฟังเสียงหัวใจของกราฟ และก็ได้รู้ว่ากราฟต้องจำศีลแล้ว ทิงเกอร์เบลและเพื่อนๆก็ถามว่านานแค่ไหน พอพวกเขาเตรียมทำรายการเล่นกับกราฟไว้แล้ว ฟอนจึงตอบอย่างเศร้าใจว่าน่าจะสักหนึ่งพันปี ทุกคนจึงรู้สึกเศร้า แล้วเหล่านางฟ้าก็ได้จัดเตรียมเส้นทางกลับถ้ำให้กราฟอย่างงดงาม พวกเขาได้ช่วยกันเซอร์ไพรส์กราฟ และยังได้สร้างเตียงที่ดี อ่างน้ำ แสง และอากาศที่สดชื่น ให้กราฟด้วย นี้ก็ได้แสดงความเคารพกราฟออกมาจากใจจริง แล้วฟอนก็บอกลากราฟ กราฟก็ได้มองฟอนก่อนจะหลับไป แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง ทิงเกอร์เบลกับตำนานเนเวอร์บีส เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย